สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมาเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตัดเกรดหลังเกมเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็จบกันไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านของเราเนี่ยนะครับรับการไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมเยือนแล้วก็ผลสรุปออกมาก็คือแมนยูเราเนี่ยพ่ายคาบ้านครับ0-1ให้กับคริสตัลพาเลซนะฮะคนทำประตูเนี่ยเป็นโยอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับนาทีที่ 25 นะครับซัดแบบเต็มเต็มข้อเลยนะครับในจังหวะนั้นก็หมดสิทธิ์ครับสำหรับโอนาน่านะฮะก็เป็นประตูเดียวที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการเก็บชนะแล้วก็คว้า 3 แต้มสำคัญให้กับพาเลซได้นะครับเรื่องของการตัดเกรดนะฮะแล้วก็เรื่องของ 11 ตัวจริงเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าในเกมวันนี้นะครับภาพรวมเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้แบบมีรูปเกมที่แย่กว่าทีมเยือนนะก็คือเล่นได้ดีแหละตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังแต่ว่าไอ้เรื่องของจังหวะของเกมความเฉียบคมการจ่ายบอลผิดพลาดก็มีเยอะนะครับอะไรเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นจากเกมนัดก่อนมันก็เกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับทำให้แมนยูก็แพ้กันไปนะฮะในเกมวันนี้ก็เป็นสิ่งที่หัวเสียไหมก็หัวเสียครับแต่มันก็ต้องสู้กันต่อไปอะนะฮะมันก็คงไม่มีคำไหนที่จะพูดไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตัดเกรดกันเต็มด้วยนะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเต็ม10ได้เท่าไหร่แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้11ตัวจริงนัดนี้แมนยูเนี่ยจัดออกมานะครับก็มีในรายของฮอยรุนเหมือนเดิมนะครับแรดฟอร์ดกาเซเมโรบรูโน่เมสันเมาส์แล้วก็ฟากุนโดนะครับแล้วก็มี4แนวรับก็คืออัลราบัตฝั่งซ้ายมีวารานเนียนเลิฟแล้วก็ดัลโลนะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นโอนาน่านะครับก็แบ็กซ้ายเนี่ยไม่มีทางเลือกครับต้องใช้ในรายของอาราบัตไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตัดเกรดกันดีกว่านะครับสำหรับคนแรกครับก็คือองเดโอนาน่าครับซึ่งเรื่องของบททดสอบในเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายถ้าจะติก็คือเป็นจังหวะการเสียประตูนั่นแหละซึ่งมันก็ยากมากๆนะฮะที่จะไปเซฟในจังหวะของเอเดอร์เซนที่ยิงในจังหวะนั้นนะครับก็นัดนี้โอนาน่าได้ไป6เต็ม10ด้วยกันนะครับกลางๆนะฮะแล้วก็4แนวรับนะฮะนัดนี้ดาโลเนี่ยได้ไป6-7ด้วยกันนะครับคือดาโลเนี่ยอาจจะมีจังหวะหลวมๆอยู่บ้างแต่ก็มีบทบาทในเรื่องของการเติมเกมรุกได้ดีแต่จุดเดียวที่มักจะมีปัญหาก็คือดาโลเนี่ยเติมไปแล้วก็ครอสบอลได้ไม่ค่อยดีนะครับมันไม่ค่อยละเอียดอะนะฮะในจังหวะการเล่นในจังหวะการผ่านบอลหรือว่าจังหวะการเติมขึ้นไป ออกบอลยาวออกบอลไกลจากด้านข้างก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปซึ่งสื่ออังกฤษส่วนใหญ่ก็ตัดออกมา 6-7 เต็ม 10 นะครับวารานนะครับในเกมวันนี้แล้วก็เรียนเลิฟในเกมวันนี้นะครับก็ได้ไป 5-6 ด้วยกันนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีปัญหาชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอัมราบัตไม่ใช่แบ็กซ้ายธรรมชาติแล้วก็มาเจอเหลี่ยมของ RU ก็โดนเล่นงานอยู่เป็นประจำนะฮะ RU เองก็ครองบอลได้ดีเก็บบอลได้ดีนะครับเรียกฟาวล์จากอัมราบัตได้ค่อนข้างเยอะนะครับอัมราบัตนอกจากจะมีการเติมขึ้นมาหุบเข้าตรงกลางแล้วก็มีการต้องโยกออกมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะฮะบทบาทเขาเนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรเพราะว่าซึ่งอัมราบัตเนี่ยต้องเล่นแบบหลากหลายตำแหน่งนะฮะทำให้ก็มีผลเกี่ยวกับเกมรับในบางช่วงของเกมเหมือนกันนะครับก็มีหลายๆจังหวะที่เสียเหลี่ยมในรายของ RU ให้เราได้เห็นกันนะครับอัมราบัตในเกมวันนี้นะครับตัดออกมาก็ได้ไปประมาณ 5-6 เช่นเดียวกันแต่ว่าสื่ออังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยเต็ม 10 ออกมาเนี่ยก็ได้ประมาณ 5 หรือ 4.5 นะครับประมาณนั้นนะส่วนในรายของคาเซเมโร่ครับในเกมวันนี้ไม่ได้ยืนประจำการเป็นแบบตัวรับซะเยอะนะฮะเหมือนเกมนัดก่อนนะครับเกมวันนี้คาเซเมโร่มีโอกาสเติมขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายบ่อยครั้งนะครับเติมเกมรุกอะค่อนข้างเยอะสำหรับคาเซเมโร่นะครับซึ่งคาเซเมโร่นัดนี้เรื่องของการผ่านบอลอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะความละเอียดก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของพลังงานของคาเซเมโร่ชัดเจนนะครับว่านัดนี้ก็ยังคงมีปัญหาเหมือนกันนะฮะในการเบรกคู่แข่งแล้วก็มีการตัดเกมหนักๆหลายต่อหลายครั้งซึ่งมันก็เป็นการทำให้ทีมเสียฟาวล์เหมือนกันสำหรับคาเซเมโร่ครับนัดนี้ก็ได้ไปประมาณ5เต็ม10นะฮะจากหลายสื่อในอังกฤษเหมือนกันส่วนอันนี้นะครับในรายของเมสันเมาส์ที่ได้รับโอกาสเหมือนกันครับเป็นตัวจริงเมสันเมาส์เนี่ยอาจจะไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่แต่ว่าไอ้เรื่องของจังหวะการลงมาเชื่อมเกมการออกบอลการแบบใช้พลังงานในการเชื่อมเกมเนี่ยจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายหรือว่าเชื่อมเกมในพื้นที่แดนกลางรวมไปถึงจากหลังมาหน้าแล้วก็พื้นที่สุดท้ายเนี่ยนะฮะเมสันเมาส์เนี่ยค่อนข้างมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรมากกว่านี้นะฮะสำหรับเมสันเมาส์ภาพรวมเนี่ยก็เลยตัดออกมาประมาณ6เต็ม10ด้วยกันสำหรับเมสันเมาส์ในเกมวันนี้นะครับส่วนในรายของฟากุนโด เปเอสตรีครับนัดนี้มันจะมีบางช่วงนะที่ทางฟากุนโดได้รับเรื่องของลูกบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยพวกพี่ๆเนี่ยไม่ค่อยจ่ายบอลมาให้ครับส่วนใหญ่บอลออกซ้ายค่อนข้างเยอะนะฮะทำให้ฟากุนโดบางช่วงก็หายไปบางช่วงก็ทำได้ดีนะครับแต่ภาพรวมก็ต้องยอมรับแบบตามตรงครับว่าประโยชน์ยังน้อยไปนะครับอาจจะมีวูบวาบอยู่บ้างแต่ว่าต้องมีประโยชน์มากกว่านี้ส่วนหนึ่งก็ผมเนี่ยพยายามมองนะว่าบอลเนี่ยมันไม่ค่อยหาฟากุนโดด้วยนะครับก็เลยนัดนี้ตัดออกมาได้ไปประมาณ5เต็ม10ด้วยกันบางสื่อก็ให้ไป 5.5 ด้วยกันนะครับส่วนในรายของบรูโน่นะครับเรื่องของพลังงานเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจเล่นเกมรับเกมรุกช่วยทีมเนี่ยเราให้แบบเต็ม 100% อยู่แล้วแต่จุดหนึ่งที่บรูโน่เนี่ยต้องแก้ปัญหานะครับก็คือเรื่องของความละเอียดในการออกบอลนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกบอลจากหลังมาแดนกลางมาหน้าหรือการออกบอลในพื้นที่สุดท้ายทำชิ่งอย่างเงี้ยบรูโน่เนี่ยเป็นคนที่จ่ายบอลเสี่ยงแต่ว่าก็เสียเยอะนะครับคือ นัดไหนออกบอลแม่นมันก็แม่นซะเวอร์เลยทำได้ดีมากๆ perfect มากแต่ว่านัดไหนที่ไม่เนียบเนี่ยก็คือทั้งเกมเนี่ยจ่ายบอลเสียเยอะมากๆนะฮะทำให้คู่แข่งเนี่ยก็ตัดบอลได้แบบง่ายๆนะครับจังหวะไหนที่มันเป็นจังหวะที่ง่ายไม่น่าจะเสียก็ดันไปเสียอีกสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนัดนะที่ก็ต้องโดนตำหนิด้วยแต่ว่ามันก็มีข้อดีอย่างที่ผมบอกไปครับเต็ม10เนี่ยก็ได้ไป 5-6 ด้วยกันนะครับส่วนในรายของแรดฟอร์ดผมตามดูแล้วนะฮะสื่ออังกฤษส่วนใหญ่รวมไปถึงในใจผมเองเนี่ยมองว่าแรดฟอร์ดเนี่ยมีปัญหาเป็นอย่างมากนะครับซึ่งปัญหานั้นมันก็เป็นปัญหาเดิมๆครับก็คือแรดฟอร์ดยังมีจังหวะการเล่นที่เป็นจังหวะนรกอ่ะก็คือจังหวะที่จะจ่ายก็ไม่ยอมจ่ายจะยิงก็ไม่ยอมยิงจะเลี้ยงไปอย่างเดียวนะครับจะแหวกอย่างเดียวเลยนะครับแนวรับฝ่ายตรงข้ามบังอยู่ 3-4 คนก็เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ยิงไปติดบล็อกบ้างนะครับไอ้จังหวะที่จ่ายเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ตัวเองตันแล้วหรือว่าจ่ายแบบไม่ดีนะครับเป็นจังหวะแบบจ่ายแบบขาดเกินๆอ่ะทำให้เพื่อนรับยากนะครับมันก็เป็นปัญหาของแรดฟอร์ดมาโดยตลอดซึ่งสิ่งนี้แรดฟอร์ดมันต้องแบบปรับปรุงตัวบ้างนะในเรื่องของวิธีการเล่นร่วมกับเพื่อนนะครับคือมันมีจังหวะหนึ่งที่ผมได้เห็นแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูมันต้องมีแบบนี้ว่ะระหว่างกองหน้ากับตัวด้านข้างจะมีจังหวะหนึ่งครับที่ฟากุนโดกับฮอยรุนมันเล่นกันทางฝั่งขวาฮอยรุนมันอยู่ตรงกลางฟากุนโดทำชิ่งกับฮอยรุนแล้วมันก็มีพื้นที่ตรงกลางในพื้นที่สุดท้ายนะฮะคือมันต้องมีแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับแรดฟอร์ดมันไม่ใช่แบบนั้นไงแรดฟอร์ดมันจะจ่ายมันก็ต้องเป็นแบบจังหวะที่มันเอาตัวเองไม่รอดแล้วมันก็ยัดเข้ามาเปิดบอลก็ไม่แม่นอีกนะฮะทำชิ่งก็ไม่ได้ชิ่งก็ไม่เป็นนะครับเอาตรงอ่ะมักซิยาวลงมามันยังแบบมีลูกที่พยายามที่จะเล่น 1-2 กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่าแรดฟอร์ดอะนะฮะนี่คือจุดที่แรดฟอร์ดต้องปรับปรุงเลยด่วนนะครับคือคุณมีแฮร์รี่เคนคุณมีฮาแลนด์คุณมีตัวท็อปศูนย์หน้าตัวท็อปเบอร์หนึ่งของโลกอย่างไรแต่ถ้าเกิดคุณมีคนรอบข้างแบบนี้นะครับคุณก็ตายศูนย์หน้าก็ยิงไม่ได้นะครับถ้าคุณเป็นแบบนี้ยากเลยฮะศูนย์หน้าลำบากใจแน่นอนนะครับฮอยลุนมันก็ต้องไปรอบอลจากพวกแบบตัวตรงกลางเอานะครับพวกบูโน่พวกในรายของเมสันเมาส์เอานะครับตัวที่เป็นตัวลึกลงมานะฮะตัวด้านข้างออกบอลก็ไม่ได้อีกนะครับแล้วก็ในรายของฮอยรุนนัดนี้ก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับจังหวะเสียดายครับที่มันยังขาดเกินในพื้นที่สุดท้ายเนาะก็ต้องแบบมีจังหวะที่นิ่งกว่านี้แล้วก็เฉียบคมมากกว่านี้นะฮะแต่การมีส่วนร่วมกับเกมในหลายจังหวะเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับฮอยรุนก็ได้ไป 5-6 เต็ม 10 ส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยนะฮะไม่ถึง5นะครับหลายสื่อในอังกฤษตัดมาไม่ถึง5นะต้องบอกก่อนนะครับบางสื่อเนี่ยตัดไปต่ำเลย2 3 4 ไม่ถึง5ฮะไม่ถึง5เต็ม10อ่ะนี่ถือว่าแย่มากๆครับเกี่ยวกับเรตติ้งในเกมวันนี้ของทางแรดฟอร์ดนะครับส่วนกานาโช ลงมาก็มีจังหวะวูบวาบอยู่นะครับแล้วก็มีจังหวะที่ได้ยิงนะฮะแน่นอนครับว่ากานาโชมันก็ดูลงมาแล้วเนี่ยมันก็ยังดูแบบเล่นเป็นทีมมากกว่านะครับจังหวะไหนที่ยิงได้มันก็ลองยิงจังหวะไหนที่ควรส่งทำชิ่งมันก็ทำชิ่งกันไปตอนนี้กานาโชก็ได้ไปเต็มที่เนี่ยก็ประมาณ6เต็ม10ด้วยกันนะครับจากหลายๆสื่อบางสื่อก็ให้ไป5ให้ไป 7.5 ก็มีเหมือนกันครับแล้วก็พวกเอริกเซนลงมาก็เวลามันน้อยเกินไปแล้วนะครับในรายของมาร์เซียก็เช่นเดียวกันดอนนี่ก็เช่นเดียวกันแม็กไวร์ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ลงมาในช่วงครึ่งหลังก็เวลามันน้อยเกินไปนะครับซึ่งเอริกเทนฮากครับนัดนี้การปรับทัพแล้วก็การจัดการเกมเนี่ยมันก็มีปัญหาครับนัดนี้ก็เอริกเทนฮากตัดเกรดผู้จัดการทีมเนี่ยได้ไป 4-5 เต็ม 10 ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวที่ตัวสำรองเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีตัวสำรองอย่างเช่นในรายของเมสบี้อย่างเงี้ยที่น่าจะเอาพลังงานจากเมสบี้เนี่ยส่งลงมานะครับซึ่งเราได้เห็นพลังงานของเมสบี้ละก็ควรที่ส่งลงมาเพิ่มเติมกันไปนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเกี่ยวกับแรดฟอร์ดที่เล่นไม่ดีแต่ว่ายังได้อยู่ในสนามเนี่ยจนแบบนาทีที่เกือบๆ80ทั้งที่เล่นไม่ได้ก็ควรเปลี่ยนถูกไหมฮะแล้วก็ฟากุนโดที่อาจจะแบบไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ก็ควรที่จะเปลี่ยนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นหลายๆมุมมองแล้วกันนะครับที่เอามาคอมเมนต์กันในเรื่องของการปรับทัพของทางเอริกเทนฮากแล้วก็การแก้เกมการทำทีมที่มีเกมรุกที่บางครั้งเนี่ยมันก็ดูแบบไม่ได้เร่งสปีดสักเท่าไหร่ยังมีความจืดชืดได้เห็นนะครับเวลาเจอทีมที่ตั้งรับลึกรับแน่นเนี่ยบางทีก็ไปไม่เป็นนะฮะนี่คือการตัดเกรดละนะฮะถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับส่วนตัวของผมก็หัวร้อนแล้วก็เซ็งเหมือนกันนะฮะก็ไม่ใช่แบบว่าจะมาแบบยิ้มแย้มตามปกตินะครับทีมแพ้มันก็ไม่ happy หรอกนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยนะครับก็ว่ากันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ